ได้ยินแต่ ชื่อเสียงเพิ่น
อืม
จ้า
ซา
จ้า
มานำหากัน
อืม
จ้า <laughs>
มื้อนี้
คือว่าเขาพัวพันกันมาหลายงวดเขาคักแน่แท้เนาะ
จังว่า
จ้า
เออเจ้าว่าเสียได้มาผู้นี้นี่
<laughs>
เออจนได้ตามมาหาฮอดหมองฮอดบอนผู้นี้เนาะ
จ้า
อืม
แต่ว่าคนแม่นก็บ่อยู่บ่ไกลกันดิ
บ่ไกล เนี่ยเฮาอยู่ข้างเฮียนเพิ่นอยู่นี่นะ
จ้า <laughs>
แต่ว่าแกแยกช่องนั้นซื่อๆแกบ่ฮู้ช่องนี้
เออ
ครับ
แกติดตามช่อง
เออ
ตั้งแต่พี่งานสมัยไป งานวันประถมเนี่ยยังมาแข่งกีฬาอยู่นี่นี่โรงเรียนมันหนองย่างเนี่ย
งานบ่ โอ
จ้า
้
<laughs>
บัดนี้ที่ขออนุญาตเข้าเรื่องเลยเนาะ
ครับ
จ้าพี่
อ่ามีความเปลี่ยนมาจังไดในส่วนของฉายาคำว่าน้องนัดแม่มณีนพเก้า
แม่มณี
อาราคีนพเก้าเก้าเสียเสียนเนี่ยได้มาจังไดครับเป็นจังได
จ้า อ่าเพิ่นมาอยู่นำหนู อ่า ตั้งแต่อายุสิบสามปีจนฮอด อ่า อายุยี่สิบแปดปีจ้า
ครับว่าเพิ่นนี่ก็คืออ่าแม่นาคีนพเก้านี่เนาะ
แม่นจ้า
เนาะโอ้
แล้วก็เฮ็ดให้เพิ่นมาเรื่อยเรื่อยจ้า แล้วก็เลขเข้ามาซุงวด
อืม
หนูเพิ่งจะปล่อยเลขไปได้ติดกันสามงวดจ้า
โอ้เอาแล้วรู้ได้จังไดว่าเพิ่นมาอยู่นำตั้งแต่สิบสี่นี่เฮามีสัมผัสจังไดกับเพิ่นแบบใด
ครับ สัมผัสจังใดใด
สัมผัสเพิ่นได้จ้า ก็คือเพิ่นมาจากเทิงฟ้าที่แรกเพิ่นมาเป็นพญานาคจ้ะ
ฝันบ่คือจังได
ไม่ใช่ความฝันค่ะ
เห็นเลย
ตัวเป็นๆจริงๆค่ะ
เดี๋ยว อืม
เราหลับตาลงเราเห็นเลย
โอ้ย
จ้ะ เราต้องทำใจให้โล่งค่ะ
ครับ
จ้ะ เราต้องทำใจให้โล่ง แล้วท่านจะเข้ามาอยู่กับเรา แล้วท่านจะเข้ามาอยู่กับตัวเรา
อืม
จ้ะ
หมายถึงว่าน้องนัทนี่เป็นคนปฏิบัติธรรมบ่นั่งสมาธิบ่
แม่นจ้ะ
โอ้เป็นผู้อ่าภาวนาอยู่ตลอด
ครับ
เนาะ
แม่นจ้ะ
ตั้งแต่อายุเอ่อสิบสามปีนี้
อืม
จ้ะ
สิบสามสิบสี่
สิบสี่
เริ่มเริ่มภาวนามาตั้งแต่อายุสิบกว่าปี
จ้ะ
อืมหลักในทางนี้โดยเฉพาะแล้วบัดนี้
แม่นจ้ะ
อ่าตอนนี้โทษนะครับน้องอายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
จ้ะ อ่า ยี่สิบแปด ไอ้ ยี่สิบเก้าปีจ้ะ ตอนนี้จ้ะ
ยี่สิบเก้าโอ้หลายปีที่ที่ผ่านมานี่เนาะ
จ้ะ
หลายปีหลายปีแล้ว
อื ม
จ้ะ
มากิน
ครับผม
ถ้ากันกินข้าวมาไปจ้ะอาหารว่าง
ครับผมแล้วบานนี้
เอาไว้อะไร
ลักษณะเนี่ยมาจังไดเพิ่นค่อยได้มาให้เลขให้เบอร์ต่อถือต่อกันมาหลายงวดนี่ไปสัมผัสลักษณะใดครับผม
ตายตายตาย อันนี้ไปดูใต้กิน กับกาแฟ
อ่า เพิ่นจะมาเข้าฝันจ้ะเพิ่นจะมาบอกลูกว่าซื้อเอาตัวนี้เด้อลูก
ครับผม
จั่งซี้นะจ้ะ
บอกเป็นโตเลย
แม่นจ้ะ
บู๊ย โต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 
เพิ่นจะมาบอกเป็นโต เพิ่นจะ ห่าลางเทื่อเพิ่นก็มาบอกเลขสามโต แต่ว่าโดนโดนจะได้เทื่อหนึ่ง
ครับผม
ช่วง
แต่ว่ามีคนโกงหนูไปแล้วจ้ะ
ช่วงป่วยนอนโรงพยาบาลถือดีดีบอกคนเพิ่นไป
อื ม
แต่ว่ามีคนโกงหนูหนูก็สาปแช่งไป
ยืนเฝ้าอยู่ตีน ใต้เตียง
เพิ่นเป็นห่วงนี่เนาะ
ว่า
แม่
อ่าถ้าเกิดว่าโกงหนูไป
ครับ
ขอให้เขาอยู่ดีมีความสุขจ้ะ
ครับ
หนูก็จะสาปแช่งเรื่องหลายๆเรื่องจ้ะ
ครับผม
จ้ะ แล้วบัดนี้นี่ซุมื้อนี้เขาก็บ่มีความสุขจ้ะ
ครับผม
เขาก็ได้รับเวรรับกรรมเขาไปจ้ะ
อืม
ที่เขามาโกงเราไป
แม่นจ้ะแล้วบัดนี้หนูหนูเคยถูกเลขนำเขาสามโต
อืม
ในเงินแค่หมื่นเดียวจะมาโกงอีหยังเงินแค่หมื่นเดียวนี่ก็คือแบบว่าปู่เพิ่นจะไปซื้อหมากไม้หมากไร
อื
อืม
ม
จ้ะ
ถวายปู่เนาะ
จ้ะ
อืมแล้ววันนี้ในลักษณะการสัมผัสของปู่นี่ปู่มาเนี่ยอ่าเฮาได้ทรงได้ทำแบบว่าได้เฮ็ดตำหนงตำหนักบ่อยู่เฮือนเฮาได้เป็นร่างทรงหรือจังใดในกรณีนี้บ่บ่
ได้เฮ็ดจ้ะ บ่ได้เป็นร่างทรงจ้ะ
ครับผม
อ่าร่างร่างทรงนี่เขาจะเรียกร้องทรัพย์
โอ
แต่หนู้บ่ได้เรียกร้องทรัพย์แม้แต่บาทเดียวแล้วแต่ศรัทธาและแล้วจิตใจเราจ้ะ
ครับผม
ครับ
ครับผม
แล้วแต่คนนั้นจะโอนมาให้เราแต่ส่วนมากเขาก็โอนมาให้หนูร้อยเก้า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 มั่งอย่าง
อืม
ครับ
โอ
เงี้ยค่ะ
ครั้บ
จ้ะ
นอกจากสิต่อ
ผู้ผู้เพิ่น
ต่อ
ก็
มีโชคนำบ่รึจั่งใด
หยังก็
จ้า
อืมครับผมแล้วแล้วบัดนี้เพิ่นถูกเลขเพิ่นเคยโอนมาบ่หือจังไดหือน้องนัดคือว่าเห็นโทรมาเรื่อยๆอยู่วังหนึงนี่เพิ่นโทรมาดูดวงนี่น้องนัดดูดวงในลักษณะจั่งใดครับ
หนูนางจ้ะ
นั่ง
จ้ะ
นั่งซื้อกับปู่แล้วก็ตอบคำถามเพิ่นไป
แม่นจ้ะขอแต่ได้ยินเสียงเขา
อืม โอ้เป็นซั่น
จ้ะ
อ๋อเดี๋ยวนะปู่ปู่กับย่าบ่หรือว่า
เออเนี่ย
เทิงปูเทิงหญ้า
ย่า
ทั้งปู่ทั้งย่าจ้ะ
อ๋อ
อืม
แล้วก็มีอ่ามีปู่นภาฤทธิ์มาอยู่กับหนูในตอนนี้
ครับ ปู่ ปู่หยังก่อ
ปู่นภาฤทธิ์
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 จ้ะ
อืมปู่นภาฤทธิ์ก็มาอยู่นำ
มาแต่ทางใดค่ะไอ้ปูนภาลีนี่มา
ปู่องค์ใหม่มาทางใด
มาแต่อุดรจ้ะเพิ่นอยู่อุดรแต่ว่าเพิ่นตนหิงหิ่งจนเสียนหักพุ่นเด้พี่
อืม ครับผม ว่า
เพิ่นมีเสียนเด้จ้ะ
ครับผม
เพิ่นตนหิ่งมาอยู่นำแม่นี่
อืม
เพิ่นตนหิ่งลงมาเลยจ้ะ
โอ้
มื้อหนึ่ง
ปู่นภาฤทธิ์
แม่ปูอยาก
แม่นจ้ะ
ปู่น
เคี่ยวหมากตีห้า
ปู่นภาฤทธิ์นี่เพิ่นเป็นพญานาคคือกันสายนาคคือกันบ่
ตีสี่
สายนาคค่ะ
โอ้สายนาคโอ้ว่าแล้วข้อยก็
เราบ่เคยได้ยินชื่อเนาะว่านภาลีนี่ก็เลย
ตะกี้บ่เสียเด้
จ้ะ
อืม
ก็เลยถามเนาะถาม
ประมาณตีสี่แม
จ้ะ
ความเป็น
่
จ้ะ
ปูมาเอิ้นหาแม่แม่นอนหลับๆเนาะตี
ครับ
อืมอืมอืม
สี่เนาะ แม่ปูมาหาเอาปูมาหยังลูกแม่นั่งอยู่ใต้ตีนหนูเนี่ยปู
เอ๊ะ แล้วก่อนหน้านี้
อืม
สิมากินหมากปูอยาก
นี่ น้องนัท
อืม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 
เคี่ยวหมาก น้ำลายแตกพากๆไหลอยู่คือยังหมาวอน
คือ ช่วงหลังๆมานี่
บ่
ปูสิมาเอิ้น
เนาะที่ว่าถูกเข้า
อ๋อ
ก็เลยว่าอดเอาแล้ว
จ้ะ
ติดๆติดๆ
ปูให้สวด
จ้ะ
กันนี่
แข่งกัน
ครับผมอืม
จังสิไปหาไสเนาะตื่นเช้ามาแล่นหาหมากคนผู้เฒ่า
ติดๆติดๆกันนี่ประมาณ อ่าจักงวดแล้วนะ
ครับผม
มาให้
แต่เข้าติดๆกันมา
มันดึกเนาะ
หลายงวดแล้วจ้ะ
หลายงวดแล้วแม่นบ่
จ้ะนับบ่ถ้วนจ้ะ
บ่
เพิ่นเพิ่นสิให้ทุกงวดหรือว่ามีงวดเว้นงวดแหน่จั่งซี้บ่ครับรึจั่งใดครับ
แม่นจ้ะ อ่าถ้ามีคนโลภถ้าเกิดมีคนโลภท่านก็จะไม่ปล่อยแล้วท่านจะไม่ให้
อืม
จ้ะ
ถ้ามีคนโลภ
ใช่ค่ะ
หมายความว่าจั่งใด
ต้องซื้อแบบพอประมาณ
อ๋อ
โอ
แบบว่าซื้อหลายๆ
้
คือแบบว่าถ้าเกิดว่าคนนั้นมีเงินหลายรวยหลายกูรวยหลายกูรวยค่ะกูอยากเอาตัวนี้กูอยากซื้อ
ครับ ทุ่ม
ทุ่มแต่ว่าเพิ่นบ่ให้ทุ่ม
อืม
เพิ่นสิบ่ให้
บัดนี้แม่นเพิ่นจะบ่ให้เลยจ้ะ
โอ้เพิ่นบ่ให้ในลักษณะ
ให้
จ้ะ
จั่งซั้น
แค่ คือพอมีอยากมีกิน
แม่นจ้ะ
พออยู่พอกิน
อืม
แม่นจ้ะเฮาจะถึงห้าหกแสนเจ็ดแปดแสนจั่งสิได้อยู่ถ้าซื้อเป็นล้านสองล้านสามล้านเพิ่นจะยังบ่บุญบารมีเฮายังบ่ฮอด
อ๋อ
โอ
ครับ
เพิ่นก็จะยึดคืนเพราะว่า
้
อืม
มันคือเงินของเขา
ครับ
อืม
เป็นเงินคือเป็นเงินของเทพ
ครับ
ครับผม
จ้ะ
อืม
ใช่ ถ้าเราจะซื้อแบบว่าอ่ะกูซื้อพ่อฟังซื้อแบบว่ากูล่องมึงจากงวดก่อน
ครับ
ถ้างวดต่อไปมันเข่ากูก็สิซื้อกูก็สิเอาเลขตัวนี่แหละจังเสียจ้ะ
ครับ
อืม
โดนปานใดแล้วครับตั้งแต่ปู่กับย่าเพิ่นให้ให้ตัวเลขน้องนัท
โดนเติบเราได้จ้ะ
บ่
จ้ะ
ตั้งแต่ช่วงอ่าตอนนี้ยี่สิบเก้าเนาะ
จ้ะ
ตั้งแต่ช่วงอายุว่างประมาณยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดช่วงนั้นมีบ่เพิ่นให้บ่
ช่วงนั้นก็ให้ค่ะ
บ่
จ้ะ
อืม
ให้มาเรื่อยๆช่วงนั้นแต่บ่ให้ดู
ให้มาเรื่อยๆค่ะอ่าไปเป็นหมอลำท่านก็มาเข้าฝัน
ครับ
แล้วหนูก็โทรไปซื้อเขาก็โกงหนูอีก
อืม
ค่ะ
อืมเพิ่นบ่อยากให้น้องนัดซื้อ
แมนจ้ะ
สิแม่น
ครับแม่น
เพิ่นบ่
ให้
ก็เป็นไปได้คือกัน
อยากให้น้องนัดซื้อ
จ้ะ
มันคันไหนมีสองสีมาเด้
ครับผม
แต่สมัยก่อนมันบ่ทันมี YouTube เนาะ
อืมครับผม
แมนจ้ะ
YouTube เพิ่งจะมาเกิดช่วงสามปีสี่ปีสาม สี่ปีสามปีสี่ปีหลัง
สามสี่ปีขึ้นหลังจ้ะ
จ้ะ
เนาะ
ครับผม
จ้ะแล้วบัดที่นี่หนูเพิ่งจะปล่อยเลขให้พี่เขาไปจังสินะจ้ะ
ครับผม
แล้วมันก็ถูกมาสามงวดติดติดกัน
พูดสามงวดงวด
ครับ
จ้ะ
บางหนึ่งถือบ่ครับน้องนัด
ถูกถูกแต่ไม่เยอะประมาณสี่พัน
สอง ได้สามสาม
โอ้
จ้ะ
ครับ
หมายถึง เอฟ ซี ถือถือนำบ่น่าสิถืออยู่ดอกเนาะคันว่าคัน
ถือกอยู่ถือกอยู่
ถูก
ปล่อย
หาลางคนโทรมาว่าบ่ได้ซื้อซื้อแต่ศูนย์
จ้ะ
อืม
ไอ้หยังก็ศูนย์สองเขาจะว่าซื้อแต่ศูนย์
จ้ะ
อืมน้องนัดอ่าปู่เฮาให้ตัวใดไปงวดบางหนึ่ง
สอง
งวดที่ผ่าน
อ่างวดที่แล้วให้ไปอ่าห้าสามแล้วก็สามสองแล้วก็เจ็ดสาม
ให้เลขสามหางเท่านั้น
แมนจ้ะ
โอ้
เพิ่นคือให้เทื่อละหลายโตเด้อค่ะ มีบ่เทื่อละหางนี่หรือจั่งใด
ที่ละหางก็นานๆครั้งถึงจะได้
ครับ
อืม
แต่ว่าที่แน่ๆน่ะ
ก็สิล่องตัวล่อง
มันเข้าอยู่แล้ว
ครับ
อืมเพิ่นเพิ่นก็สิกันนำเฮาคือเฮานี่ล่ะ
สามสามสามหางนี่สามหางนี่บ่หลาย
จ้ะ
แม่นว่าซั่น
ครับสามหางนี่บ่หลาย
เทพก็อยากให้มีตัวกันคือกันนี่เนาะ
จ้ะ
จ้ะ
บ่บ่คือผมมองไปว่าเป็นลักษณะจั่งซี้ถ้าให้ตัวเดียวแม่นบ่
อืม อืม
ต่างทุกคนก็สิซื้อตัวเดียวแม่นบ่
อืม
อันนี้คือบุญนี่
บุญคนบ่เท่ากัน
บุญคนบ่เท่ากัน
อืมให้ไปสามตัวคนบ่ซื้อซุตัวดอกมันสิว่าโอ้บังๆไว้เนาะโอ้
ให้ไป บังแหน่จักหน่อยแม่นบังแหน่จักหน่อย
จ้ะ
บังแหน่จักหน่อย
เอออันนี้ก็มีเหตุผล
เพราะว่าเป็นในลักษณะจั่งซี้
แต่งวดก่อนก็หลายคนที่โทรมาโอ้ยบ่ได้เลยซื้อเท่านั้นเราซั่น
อืม ครับ อืม
สามสองบ่มากขวัญว่ะก็บ่ได้
ครับผม
จ้ะ
เอาบาดนี้จ้อเข้ามาแล้วงวดว่างหันก็เว้าถึงแล้ว
เว้าแล้วเรื่องวันนี้
บาดนี้เรื่องงวดนี้ที่บาดนี้
จ้ะ
โอ้ยคือแล่นดูแต่น้อมอเตอร์ไซค์คันนี้ก็ได้
ขี่เราได้หั่น
เพิ่นสงสัย
เออ
เพิ่นสงสัยว่ารถหยังมาจอด
บ่ บ่มอเตอร์ไซค์เพิ่นงามเพิ่นก็เลยแล่นมา
ครับผม
ขี่เราขี่เรา
ให้เบิ่ง
อืม
จ้ะ
<laughs> งวดนี้แหละน้องนัทอ่าปู่กับย่ามาหาไป
มาแล้วจ้ะหนูให้งวดต่องวดหนูปล่อย
จะตองงวด
โอ้ให้งวดต่องวด
แล้วจ้ะ
จ้าให้จะ
จ้ะ
เอาบัดนี้ขอถามแทรกจักหน่อยเนี่ยบัดนี้
ตองงวด
จ้ะ
โดยส่วนมากแล้วสมมติว่าเลขออกปุ๊บมื้อนี้อีกจักมื้อปู่เพิ่นก็สิมาสื่อสารมื้อเดียวบ่เพิ่นปู่เพิ่น
จ้ะ มือเดียวจ้ะ คือมือเดียวจ้ะ
คืนเดียวเลย
ให้เลย
แมนจ้ะ
ป้าดโต
ต่องวดเลย
เนาะ
จ้ะ
ชนงวดยามมื้อคืนเพิ่นก็มาเข้าฝัน
ปู่กับแม่นเพิ่นอยากให้เอฟ ซี อยากได้คักอยากให้ชาวโลกอยากได้คักปู่ก็ได้เนาะอืมอยากให้ลูกศิษย์ลูกหาอยากได้คัก
ครับ
จ้ะ
ครับ
อืม
เอาบัดนี้ขอถามนั่นแน่บัดนี้อ่าจังเพิ่นให้จังต้นงวดเล่นบ่ต่องวดอ่ะ
จ้ะ แม่นจ้ะ ก็คือ
บัดที่นี่มีโค้งสุดท้ายหรือโค้งกลางบ่
เพิ่นมีการเปลี่ยนแปลงบ่คือ
ไม่มีค่ะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ
คือให้แล้วให้เลย
ให้แล้วให้เลยจบแล้วจบ้เลยค่ะ
โอ ครับผมโอ้สุดยอดสุดยอด
ให้แล้วก็ให้เลย
เนาะ
ค่ะ
เที่ยวเดียวจบเนาะ
แม่นค่ะ
เอ้าบัดนี้งวดนี้ปู่กับย่าเพิ่นมาว่าจั่งใด
เพิ่นมาให้เลขนะ เขียนเอาเด้อจ้ะ แต่ที่แน่ๆนะ อ่าหนูจะบ่บ่โดน
ครับ
จ้ะหนูจะเป็นคนที่แบบว่าหนูจะปล่อยไปโลดจั่งซี้แหม
ครับ
ครับ
จ้ะแล้วบัดที่นี่งวดนี้เราอาจจะเว้าโดนกันแหน่เรา
ครับ
ครับผม
อาจจะอยากรู้ศึกษาใจกันไปเนาะจ้ะเนาะ
ครับผมครับผม
แม่นที่ไปที่มาเด้อ
อ่าจ้ะเขียนเอาเด้อจ้ะ
ครับผม
แปดหนึ่งหนึ่งแปดจ้ะ
แปดหนึ่งหนึ่งแปดครับ เอฟ ซี ครับ ชุดแรกนะครับแปดหนึ่งหนึ่งแปด
แปดศูนย์ศูนย์แปดจ้ะ
แปดศูนย์ศูนย์แปด
ชุดที่สองแปดศูนย์ศูนย์แปด
อ่าหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งจ้ะ
หนึ่งศูนย์และศูนย์หนึ่ง ครับผม
อ่าสามหนึ่งหนึ่งสามจ้ะ
สามหนึ่งหนึ่งสาม
งวดนี้ให้สี่หาง
ครับ เลขสี่หาง
อืม
แค่นี้ค่ะ
เลขสี่หาง
จ้ะ
เอาง่ายๆว่าค่ะทั้งเดินไปเดินกลับก็เป็นแปดเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าตามหลักปกติแล้วคนลงทุนในส่วนนี้ก็ที่ซื้อไปซื้อกลับอยู่แล้วว่าเพิ่นตัวเลขเนาะ
จ้ะบ่กลับกระตับแตก
ครับผม
ครับ
อันนี้กันน้องนัดเว้าเดินไปเว้ากลับน้ำมันก็คือหลายหางซื่อๆที่จริงแล้วก็จะเป็นอาจจะเป็นสี่หางเท่านั้น
แม่น
ครับ มีแค่เลขสี่หาง
เนาะ
ครับ
กับว่าถือว่าหลายครับผมเลขคำนวณแหงหลายทั้งเทีย
แม่น
ครับ
ครับผม
แล้วส่วนใหญ่นี่สิเป็นออกตรงหรือออกตัวกลับค่ะ
ออกลางเที่ยมันออกกะ ออกบนมาสามงวดแล้ว
โอ
ออกตรง
แต่ส่วนมากมันสิออกแต่ล่าง
้ ส่วนมากสิออกแต่ลาง
แม่นจ้ะ
ออกล่าง
เราก็ต้องมีบวกล่างบวกบน
เราก็เลยซื้อบวกล่างบวกบนไว้
อืม
แต่งวดก่อน
ครับผม
งวดก่อน งวดแปดสามแล้ว
จ้ะ
ครับผม
ก็มาสามสองก็ขึ้นบนสองงวด
ครับผมอืม
จ้ะ
อ๋อมันขึ้นข้างบนมาแล้วสามงวด
จ้ะ
ปกติจะอยู่ข้างล่าง
แม่นจ้ะ
ค่ะ
อืม เอ้าบ่หลายบ่หลายเลขสี่หางบ่หลายดอก
เอาก็ชัดเจน
ครับบ่หลาย
แล้วก็อีกแนวหนึ่งเด้อครับพ่อพี่น้องครับสำหรับอ่า
จ้ะ
ท่านใดนะครับที่อยากดูดวงกับอ่า กับน้องนัดนี่นะครับอ่าหรืออยากดวงดูดวงกับญา อ่ามณีนพเก้านี่ก็ติดต่อมาทางน้องนัดได้เลยนะครับอ่าสามารถดูดวง
โทรศัพท์ทั้งใส่
อ่าสามารถดูดวงผ่าน ผ่านทางออนไลน์ได้เลยบ่ว่าจะเป็นทางไลน์ทาง
จ้ะ
โทร
เฟซทางโทร
ครับ
อ่าเนาะ เออเอาเดี๋ยวผมที่ขออนุญาตนำเสนอในส่วนตัวเลขแล้วก็เบอร์โทรน้องนัดเด้อครับเด้อ อ่านี่คือในส่วนของตัวเลข
ยกขึ้นนิดนึงค่ะยกขึ้นนิดนึง
ย่า
โอเคค่ะ
อ่าน้องนัดแม่มณีนาคีนพเก้าเก้าเสียนนะครับชื่อเต็มๆของยาเป็นจังสั้น อ่าตอนนี้มีปูมาอยู่น้ำพร้อมนะครับแล้วก็ ในส่วนพ่อพี่น้องท่านใดที่ อ่าอยากดูดวงเด้อครับผมเบอร์โทรก็อยู่ด้านล่าง ครับผมโทรมาเลยทั้งสองเบอร์เบอร์แรกก็คือศูนย์ หก สอง เก้า แปด เจ็ด เจ็ด สาม สี่ สี่เบอร์แรกนะครับส่วนอีกเบอร์หนึ่งก็คือ
ตาลายแล้ว เอฟซีฉัน
ศูนย์หก หนึ่ง
เอาขึ้นแล้วก็เอา
สี่ สี่ ห้า สี่หนึ่งสองแปด นะครับนี่ก็คือในส่วนของเบอร์โทรน้องนัดนะครับในส่วนของตัวเลข น้องนัด อ่า
ให้เน้นตัวนั้นทั้งเชิง
เวยานาคีนะอ่านี่ยังก่อนแม่มณีนาคีนพเก้าเก้าเสียนนะครับงวดวันที่สิบหก
อ๋อหายไปแล้ว
กันยายนสองห้า
เอาเอามา
หกห้าครับ
เน้นแปดหนึ่ง
ให้เน้นแปดหนึ่งค่ะ
ให้เน้นไปที่แปดหนึ่งว่าได้
พอแล้วเอา
อ้าววงกลมเนี่ย
วงกลมให้นะจ๊ะ
มันเล็กเกิน
วงกลมเนี่ยให้เน้นไปที่แปดหนึ่ง
วงกลม
เน้นแปดหนึ่ง
ลืมบอก
ครับผม
ฉีด
ขีดเอาครับ ขีดเอา
เน้นที่แปดหนึ่งเม็ดเดียวนะครับเน้นเน้นแปดหนึ่งเม็ดเดียวครับผมเอาเอาช่วยอีกรอบ
จ้า
นะครับช่วงนี้ก็ถือว่ามารบกวนน้องนัดนะครับน้องนัดกับว่าใครสำบายไปไหนได้พอพี่น้องครับ อ่า
ก็เห็นเลย
แต่ว่าก็น้องนัดก็ยังมีก็ยังใจดีอยู่วันต่อก็ยังให้โชคให้ชัยให้ตัวเลขตัวเบอร์แนวทางเข้าไปอยู่ก็ได้ วันนี้ก็ให้โชคดีไม่ใช่สุขูสุขคนจังไดก็ให้น้องนัดหายไปไวในส่วนของโรคไข้ไข้เจ็บก็ได้เนาะน้องนัดเนาะ
ค่ะ
เนาะชัดเจน
เห็นไหมเนี่ยน่าจะเห็นเนาะ
เห็นเห็นเห็น
อ้าวบัดนี้ก็ชัดเจนเนาะพ่อพี่น้องเนาะแคปจอไว้ครับผมสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิ นำเสนอไว้ซ้ำนี้นะครับเดี๋ยวจังไดก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆในส่วนของอ่าน้องนัดที่ให้แนวทางมานะครับผม อ่าสำหรับอันนี้ก็เฮารบกวนน้องนัดซ้ำนี้เนาะอ่าเราขออนุญาตรบกวนน้องนัดซ้ำนี้แหละครับขอบคุณน้องนัดหลายๆครับขอบคุณคร
ครับ
สวัสดี
ับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ จ้า